สวัสดีครับ พบกับ SuriSofiaStory ในช่วง แกะของเล่น ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะนำเอาของเล่นของสะสม ทั้งใหม่และเก่า มารีวิวให้ชมกัน สำหรับใครที่กดติดตามพวกเรากันแล้ว ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์หรือพูดคุยกับพวกเรากันได้ หรืออยากจะให้เรานำของเล่นตัวไหนมารีวิวให้ชมกันนั้น ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย สำหรับของเล่นที่เราจะนำมาแกะกันในวันนี้ ก็เป็น Trinity จาก The Matrix ซึ่งเป็นงานของ Toys Work จะสวยและงดงามเพียงใด เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลย สำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิว Trinity จากเรื่อง The Matrix หรือชื่องานจริงๆก็คือ Guidance งานจาก Toys Work เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลย เมื่อเปิดออกมาก็จะพบกับโมเดลฟิกเกอร์และอุปกรณ์จาก Trinity Guidance มาเริ่มกันจากอุปกรณ์ที่แถมมาให้กันก่อน เริ่มกันที่ปืนสั้น ซึ่งมีมาให้ถึงสองกระบอก โดยปืนสั้นที่ให้มานี้ จะมีแมกกาซีนที่ยาวมากกว่าปกติ จากนั้นก็จะมีดาบซามูไรมาให้หนึ่งเล่ม ซึ่งวัสดุที่ใช้ทำดาบจะเป็นไดแคสเลย จากนั้นก็จะมีมือเปลี่ยนมาให้ ซึ่งมีมาให้หลายคู่เลย แล้วก็จะมีฐานยืนมาให้ ซึ่งตัวฐานจะมีตัวหนังสือสีเขียวๆ อันเป็นสัญลักษณ์ของ The Matrix นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่โมเดลฟิกเกอร์กันบ้าง ก็เป็นโมเดลฟิกเกอร์ที่ทำลอกเลียนคาแรคเตอร์ของ Trinity จากเรื่อง The Matrix แต่เลี่ยงไปใช้ชื่ออื่น เนื่องจากไม่อยากให้โดนเรื่องของลิขสิทธิ์นั่นเอง โดยการปั้นหน้าของ Trinity ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างเหมือนเลยทีเดียว ในส่วนของชุด costume วัสดุที่ใช้ทำชุดก็จะเป็นหนัง ซึ่งแน่นอนว่ามีโอกาสลอกได้ในอนาคต นอกจากนั้นแล้วยังมีแว่นตากันแดดมาให้อีกหนึ่งอัน โดยวัสดุที่ใช้ทำแว่นตาจะเป็นพลาสติกบางๆ เดี๋ยวเรามาลองสวมแว่นกันเลย ในเรื่องจุดต่อและจุดขยับก็ทำออกมาได้อย่างแข็งแรง แต่ก็ควรระมัดระวังในการดัดท่า ถ้าเราดัดท่ารุนแรงมากเกินไป อาจจะทำให้ชุดของเราเสียหายได้ ในส่วนของเสื้อคลุมด้านนอกจะมีลวดดัด ซึ่งทำให้เราสามารถดัดชุดของเราได้อีกด้วย โดยรวมแล้วก็เป็นงานที่ทำออกมาได้อย่างสวยงาม เหมาะกับการนำมารวมพลจากทีมกอบกู้โลก The Matrix เพราะนอกจาก Trinity แล้ว ยังมี Neo Morpheus และสายลับสมิธ ซึ่งมาจากงาน Toys Work อีกเช่นกัน แฟนพันธุ์แท้ The Matrix ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด